มวาสนาอคนจนมันบ่มีวาสนารนนวได้าดม่เดียวคมีรยามา,ยา,า,า,าหยตนาอไปนอ,อปนงฟังลตามไปนอไ้อนงดฟังลตามไปลเ,เอิออกไป